สวัสดีครับ จากร้าน ไอ ที แอล อี ดี นะครับ วันนี้ก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับ อ่า แสงที่ได้เห็นนะครับ เป็นแสงจากตัว Bi Led Projector นะครับ ตัวรุ่น Bi Led ST Black นะครับ อันนี้นะครับก็ติดตั้งนะครับใน Toyota Hilux ตัว Vigo นะครับ โฉมที่สองนะ โฉม smart นะครับ อันนี้ลูกค้าเบิกโคมใหม่นะครับ จะให้ดูถึงความใสความเคลียร์ของแสงนะครับ ก็ใส่กิ๊กเลยนะครับ อันนี้แล้วก็มีใส่ไฟหรี่ แอล อี ดี นะครับ จะได้เข้าชุดกันนะ อ่า นะครับ เบิกโคมใหม่ใส่กิ๊กนะครับ แต่ดูอีกข้างหนึ่งบ้างนะ นี่ ถ้าเบิกมาใหม่ก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ ความใสความเคลียร์ของทั้งเลนส์แล้วก็หน้าเลนส์แล้วก็ตัวลูกแก้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันบ้างนะ อ่า ครับ โอเค แสงที่ได้เห็นตอนนี้นะครับ ก็มาจากโปรเจคเตอร์ของรุ่น Bi Led ST รุ่น Black นะครับ โอเค แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งนะครับ ปรับระดับแท้ตรงรุ่นนะครับ นี่ ให้ดูสายไฟดู อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับว่า พอใส่แล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปิดตัวนะครับ อ่า เห็นไหม พอปิดปุ๊บ นี่มืดตึ๊บเลยนะครับ ไม่มีแสงอะไรเลยนะครับ ค่อนข้างมืด อ่า พอเปิดปุ๊บ ติดทันทีนะครับ จะเห็นว่าตัว Black นะครับ อ่า ถึงแม้จะเป็นชิป single chip นะครับ แต่ว่าแสงท้องแสงเขาค่อนข้างลึกมากนะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่หน้ารถนะครับ ยาวจน cut off เลยนะครับ ก็จะไปเข้มตรงด้านนู้นเลยนะครับ แต่ลองลิฟต์ไฟดูนะครับ นี่ ติดทันใจครับ ไม่มีรอ ทดสอบให้ดูเลยครับ ตบไฟสูงมาทันทีนะครับ อ่า แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปก็คือ มีการติดตั้งปรับระดับแท้นะครับ ตรงรุ่น อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับ นี่ พอขึ้นแล้วนะครับ แสงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาลงนะครับ นี่ก็จะป้องกันการเยียงตานะครับ ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ ก็คือกรณีที่ลูกค้าเนี่ย อ่า เดินทางไกลนะครับ เช่นวิ่งต่างจังหวัดคันเดียวเนี่ย ไม่มีรถเลนสวน ไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเนี่ย การที่เรามีปรับระดับช่วยเนี่ย มันปรับระดับขึ้นเนี่ย cut off เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นไกลขึ้น ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยลดในเรื่องของอุบัติเหตุตรงนี้ได้ กรณีเดียวกันถ้าเราบรรทุกของนะครับ เรามีการบรรทุกของเนี่ย หน้ามันจะเชิดขึ้นนะครับ ตัวแนวเส้น cut off ตรงเนี้ย มันสว่างมากนะครับ ถ้าไม่มีปรับระดับช่วยตั้งระดับที่ความสูงเท่าเดิมตลอดเนี่ย มันจะทำให้มันไปแยงตารถเลนสวนมานะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดตรงนี้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลองดู cut off อ่า ใกล้ๆกันนะครับ นี่ จะเห็นนะครับว่า ตัวนี้นะครับมันเป็น blue cut off นะครับ นี่ตลอดแนวเลยนะครับ คือยิ่งไกลเท่าไหร่จากฉากนะครับ blue cut off ก็จะยิ่งเข้มแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ สังเกตได้ blue cut off นี่สวยมากเลยนะครับ นี่ สุดตั้งแต่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราตั้ง cut off ได้แนวระนาบตรง แล้วก็โปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ที่เกรดคุณภาพนะครับ อย่างที่เราเลือกมาเนี่ย แสงสังเกตไหมครับ ไม่มีลอดขึ้นเหนือแนว cut off เลย อ่า นะครับ จะไม่มีลอดขึ้นมาเลยนะ ถ้าเราดูแสงที่ได้เห็นนะครับ จะเป็นบูเป็นลุ้งเลยนะครับ อันนี้สวยมาก ของจริงมองด้วยตาเนี่ยสวยมากนะครับ ทีนี้มองย้อนกลับไป เห็นไหมครับว่า โอ้โห คือมันไม่ได้มีแสงพุ่งเข้าตามาเลยนะครับ ถ้าต้องก้มลงนี่ นี่ถึงจะเข้านะครับ อันนี้เนี่ยคือไม่มีเข้าตาแน่นอน เพราะว่าอันนี้เนี่ยแสงเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะตกอยู่แค่แนวต่ำกว่าเอวผมเอง ลองย้อนกลับไปเนี่ย ไม่มีเข้าตาแน่นอนนะครับ สเต็ปนี้ก็ติดตั้งได้ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดเจาะดัดแปลงใดๆเลยสำหรับรถ Toyota Vigo นะครับ สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นทั้งปรับระดับแล้วก็ทั้งตัว Bi แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยงานแบบมันค่อนข้างใสแล้วก็เคลียร์มากนะครับ พอเบิกโคมใหม่ด้วยเนี่ยโอ้โหความคมความอะไรเนี่ย มันจัดเต็มครับ อันนี้ลูกค้าใช้รถคันนี้ยาวๆนะครับ ก็เลยเบิกใหม่แท้ศูนย์ด้วยนะครับออกมาครับ แสงก็จะแบบ อ่ะเต็มอิ่มอย่างนี้เลยครับ สภาพถนนอะไรก็ได้หมดครับ เอาอยู่นะ จะบรรทุกหนักจะไงปรับระดับลงได้นะครับ ไม่มีคำว่าแยงตา อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูในรถกันบ้าง นี่เราดูข้างนอกกันแหละครับ โอเค อันนี้ผมก็อยู่ในตำแหน่งคนขับนะครับ นะ นี่ เปิดให้ดูแล้ว ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าแสงเนี่ย เรียกได้ว่าคมแล้วก็ตัดตัดเข้มนะครับ ไม่มีเกินเลยขึ้นไปข้างบนเลย นี่ พอเปิดไฟสูงนะครับ แสงก็จะยิงออกไปเต็มๆ ฉากยิ่งไกลเท่าไหร่ ความไกลของความสูงของตัวคัตออฟไฟสูงจะยิ่งสูงขึ้นนะครับ อันนี้ผมปรับอยู่ประมาณเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวจะลองกดลง นี่อพอกดลงสุดนะครับ ระดับจะต่ำมากนะ อันนี้คือมันเป็น Vigo Prerunner นะครับ รถมันยกสูง ระดับมันก็จะสูงจากพื้นด้วยนะครับ แต่ว่าเรามีปรับระดับตัวนี้เนี่ย ก็จะช่วยได้มากนะครับ อ่า พอเราปรับขึ้นนะครับ จะเห็นแสง อ่า จะเห็นแสงนะครับว่าจะค่อยๆขึ้น ปรับลงนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะ อ่า ลองดูแนวคัดคัตออฟนะครับ นี่เห็นไหม มันก็ค่อยๆสูงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปรับลงได้ กรณีบรรทุกของมีผู้โดยสารเยอะนะครับ วิ่งในเมืองตามหลังรถเก๋งเตี้ยๆเนี่ย เราทำไฟสว่างแต่ก็ไม่ต้องไม่มีการไปรบกวนคนอื่นนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ part ในเรื่องของรายละเอียดรอบๆ เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองขับกันครับ โอเคครับ
ฝาเอ่ออะไรนะ <coughs> มาเห็นดูในคลิปกับมาเห็นของจริงนี่คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องใช่ไหมพี่ <laughs> อ่า
ที่ใน ในคลิปก็ว่าสว่างแล้วนะ
ใช่
แล้วพอมาแบบมาเห็นของจริงนี่แบบโอ้โห
ครับ
สว่างมากสว่าง
อ่า ลองวนดูก่อน อันนี้ก็ฟิล์มที่หกสิบเนาะ
เอ่อข้างหน้าน่าจะสี่นะ
อ่า
เมื่อกี้
ก็ค่อนข้างเคลียร์อยู่นะพี่นะ ครับ โอเค เป็นไงพี่แสง
ดีแล้ว
<laughs> ครับ คือแสงมันเติมพื้นนี่คือแบบ แน่นนะพี่แต่ลองปรับระดับขึ้นดูแล้วก็ได้พี่ถ้าเกิด
สว่างแบบ
ครับ
ใช่ถือว่าละเอียดเลยนะตรงพื้นที่พื้นปูนที่มองลงไปอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้เรา
อ่าเดี๋ยวหมุนหมุน อันนี้หมุนลงนะครับอ่า
ลง
เนี่ย พอมอยแล้วพี่ขับจริงหมุนลงเนี่ยคือแบบ พี่บรรทุกยังไงมันก็ไม่เอียงตาแน่นอนอ่ะเห็นนะ
ใช่
อ่า
ถือว่าต่ำ
อ่านะพี่ลองปรับขึ้นนะครับ
ดูโหหมา
เนี่ยดู <laughs> หมา น้องหมามา มาดู อันนี้เบอร์สุดใช่ไหมครับ
อ่านี่สุดแล้ว
อ่า ถ้าสุดนี่คือหมายนะพี่ ความไกลของมันนี่คือแบบ นู่นน่ะ สุดมุมสุดกำแพงรั้วอ่ะพี่ลองตบไปสูงขึ้นนะครับ ดู เห็นไหมพี่มันก็จะสูง สูงแบบกว้างเลยอะครับ แต่ถ้าพี่ปกติก็ปรับปรับลงอะครับ สักเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่ดูของนะ
อ่า ครับ โอเคนะพี่ <laughs> ถ้าปรับลงปุ๊บถ้ามันเหลื่อมพี่ก็ปรับระดับขึ้นใหม่ มันก็จะเซตให้ตรงกัน อ่า ตำแหน่งคนขับนี่ว่าตำแหน่งคนนั่งนี่ก็โอเคนะ
ครับ
คือแม้จะไม่สูงไปแต่ถ้าเกิดมันต่ำไปพี่ก็ปรับได้แค่ปลายนิ้วเลย แรกๆแต่ยังไม่ชินอาจจะแบบอาจจะไอ้นี่หน่อยเพราะว่ายังไม่ได้เคยใส่อ่า
ใช่ สี่ห้าสี่
ครับ
ถึงนี่ระดับหนึ่ง
ครับ
โอเค นี่สอง
แต่พี่ลองเริ่มจากสูงก่อนก็ได้พี่ถ้าขับ แต่ถ้าเกิดมันเริ่มแบบเลยเหนือกระจกมองข้างรถเก๋งพี่ก็ควรจะปรับลงครับ มันจะได้ไม่แยงตาครับ
ดีมากชอบ
อ่าครับ อันนี้ก็ทดลองขับกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว Bi Led S T Black นะครับ ก็ลูกค้ามีเพิ่มไฟตัดหมอกด้วยเนาะโอเคครับสำหรับคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางเพจหรือโทรมาได้นะครับ ที่เพจ Facebook จะเป็น เอส ที แอล อี ดี Headlight นะครับ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สอง ห้า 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 ศูนย์ นะครับ จะติดตั้งกับรถรุ่นไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวลองทักมาดูครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลาจากไปด้วยแสงเข้มๆนะครับ Blue Cut Off ของ เอส ที Black นะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ